I'm seeing film
สวัสดีครับ
You know, you have to.
มารับกลับบ้าน
When you remember one day, you have, because one day when you come down,
ปิ้ง ปลาก่อน พี่น้อง รำคาญว่าไง
these people below will go up, huh? And so you meet them
แม่เมีย ฝรั่ง
and they remember you.
Understand that.
Ah.
ต้มน้ำควายพี่น้องเบิ่งฮัลโหล
Hello.
สวัสดีครับมา
Buddy cat?
อืม
ไม่คือบัตรไทยชิมบานันปวดต่อย
ฮะ
Do a bit the, the, the garden for my mom.
เฮ็บ โอ้ยมะม่วงไหมพี่น้องเอ้ยมะม่วงเบยฮะดูมะม่วง
Your mom nearly have one thousand people.
แม่ ป้า
How many now?
nine hundred and something.
โอ้ยแล้วท้ายว่าไป
ไม่มีผู้ติดตามจากคนละคนเดียว
เป็นแต่เอากลับบ่พี่น้องว่ากวนกวน
ไม่มีจากคนละ
เออเดี๋ยวค่อยบอกพวกน้ำมะม่วงไหมอุ้ยหวานเด้
หน่วยละห้าบาทเด้อ
อันนั้น
หน่วยละสิบบาทบ่แม่นสาม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวลดราคาให้เป็นกันเองสามบาท
หนีก่อนพี่น้องเอ้ยหนีไกลๆก่อนจังหน่อยสิได้ว้าดอกไม้เมีย
ดอกละห้าบาทคือกันเด้อยาเด็ดเด้
เอาอีห่านี่คือหน้าเงินหน้านุ่นเถอะละเฮ้อ
เอ้ยไม่เปิดคลิปใหม่
ฮะ
บอลสียี่สิบบาทนะ
ห่าน ปวดพี่น้อง
บอลสีก้านละสองพัน
เขาเขาขายกันต้นละพันสองพันเด็กน้อยมันประกาศขายต้นละยี่สิบบาทมาซื้อเอาเลยย่ายมันได้กำไรขึ้นอย่างนี้ตัว
มาแม่ มันเป็นต้นละยี่สิบบาทขี้ฝุ่นละยี่สิบบาท
ว่าโอ้ย
Just put in the car.
ฮะ พูด
Put them in the car.
two thousand
Huh?
two thousand บาท
One thousand,
ดูเถอะ
two thousand
two thousand. Put them in the car, quick.
<laughs> ลูกเคยสิลักเอาไปขายอันนั้นก็ได้โอ้ยบ่เหลือดอกแม่กวนอีหลีเด้อพอตัวนี่พี่น้องเบิ่งแม่คือปลูกงามงามบุงบ่
วันทางจะได้แค่ห้าสิบบาท
เอ้าสิว่าจะได้จองใส่อีหยังเนาะอันนี้แม่ต้นหวานหางจระเข้โอ้ยสมุนไพรเต็มบ้านเต็มเมียเต็มไปหมดจากอีหยังเป็นอีหยังล่ะ
สวยมาก
นี่ดอกไม้เนี่ยเน็ตจะมาทำกำแพงรอบบ้านนี่แหละพี่น้องให้ยายจะได้เอาซิมบ้ามาให้เวลาไม่อยู่ชั่วคราวได้บ่ได้เรียกตลอด
เฮ้ยนี่มันลุงป้อมนี่นะ
คนอ้วนพี่น้องคนอ้วนเขาบังป่วน โอ้ยแกมักปลูกต้นไม้ เออเอาซะให้มาแล้ว โอ้ยเนาะ อ้าวสีเขียวก็มีแม่ดอกอันนั้นดอกดอกดอกอะไรนะปุยเซียน นี่สีอะไรนี่
สีชมพู
สีชมพู
แล้วก็สีเข้มอันนี้สีเหลืองก็มี
ไหนนะคือพอ
แม่นบอก
อันนี้เหลืองอยู่หัน
เห็น
อันนี้สีสีสีเอียงสีชมพูอ่อน
ใช่ใช่ชมพูอ่อน
เอาตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาขยะกันเด้อ
นี่สีเขียวพี่น้องพ่อมาแล้ว
แม่ซาแบกหน่อย
อะไรเต็ม
ขนม
ขวด อ๋อทำไมไม่เอารถเข้าบ้านล่ะพ่อสวัสดีค่ะ ตักแล้วให้จังเลย เจ็บท้อง ยิม come back แล้ว นี่ดิ หาหาอยู่ฝั่งนุ่น นี่
Can't see anything.
จะเห็นถึงได้หันหลังใส่เขาเนาะ <laughs> ลูกเคยยายตัว รู้ว่าอันได้แก้วที่เท่าไหร่ละเดี๋ยวเริ่มตึงแล้วหันบอกก็เห็นไฟละเด้ อันนี้ ดาวเรื่อง นี่แหละ สิเฮ็ดเบิร์ดละพี่น้อง รั้วบ้าน ขึ้น มานี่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  ไปถึงนู่น กั้น หมดเลย ยายแกปลูกต้นไม้งามงามเฮ้าแล้วปลูกต้นไม้อีหยังบ่เป็นอีหยังเลย ตายแล้วคุณน่ะต้นไม้แม่ไหม ชบาอะไรนี่พันธุ์อะไรสวยนะ ย้อยอยู่ เนี่ย บ้านเน็ตมันยังไม่ได้ดีขนาดไหนหรอกพี่น้องเน็ตกำลังจะมา ทำเนี่ยล่ะ เห็นไหมเดน จากเสาไฟฟ้านั่นน่ะมาถึงนี่เลย เน็ตจะอ้อมให้หมด เนี่ยมันมี เสาหลักอยู่ตรงนี้ จะได้ทำรั้วทำ อะไรให้มันเสร็จ ก็จะทำประตูบ้านเข้าตรงนี้ ต้นมะม่วงนี่เสียดายแล้วว่าจะได้ตัดออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเวลาเน็ตทำประตูเข้า จะได้ตัดซีกนี้ลงอยู่ ความดกของเขา มาแย่มายายอยู่โอ้เสียดายได้เนาะยามจะได้ตัดกิ่งตรงฝั่งนี้ออกไหมแม่มะม่วง
นั่นแหละเอาฟังนั้นแหละออก
ก็แล้วเราเสียดายได้พูดอ่ะฮะ I say I need to cut this side the mango because I wanna make the door. This one, look
Yeah, yeah.
how many foot him give.
You just need to cut this branch.
Yeah, ก็เลย say look how many foot him have, but you need to cut because the door in here.
Now you can put the door somewhere else, huh?
I like this side ไหม
You like this side? Okay.
Because when you you make over there the road not easy.
Why not?
No, this one better. แล้วเราจะทำประตูเข้าทางนี้แหละ เอามะม่วงออกต้นกิ่งสองกิ่งคนช่วยตากัน เอายังเอาบ่ลงบ่ได้อยู่ ไปแล้วพี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล
Not empty.
เฮ้ย
Hey, Yatu, next time I come, I'll bring you empty bottle.
โอ้ยอย่าพูดมากนะเจ้านั่นอู้อืม
ชอบกวนแม่ใหญ่
Okay?
No เจ้าแล้วเธอเป็นมีให้มีน้ำยาวขวดเปล่ามา
She say you need to buy อะไร นะ
Empty bottle.
Yes.
No, I drink Leo in Udon.
เออ
I bring empty bottle for you.
บอก
เออ
โอเค
Okay?
No. <laughs> โอ เค
What do you mean no?
โอเค
เบิงเบิง
But okay, why, why okay for him and not okay for me?
กวนอีหลีแล้วประตูฮะ
Cheese.
เออชีต You think you stop a little bit more? Never. ปับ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 
ไม่หยุดได้ปาก
You keep the bottle in a in a bag, yeah?
เบิ่ง
I'll bring for Yatu.
What you call มาฮะ What you call name มัมไว้ What you call ก็
Yatu.
ยายตู้โอ้ยโอ้ยนั่นบ่ พ่อ
That's how you teach me, yeah?
เน่ฮิม
Hello.
ฮัลโหลเขาไม่อะไร
โอ้ยคนทักอยู่นี่ไปทักหมาพุ่น
Uh, the dog more important. <laughs>
คนทักอยู่นี่
Hello.
ไปทักหมาอยู่
ไปดูซี่ฮิม ปุ่น
Well, yeah. I'm also happy to see him, yeah? I'm also happy to see him, yeah?
อยู่เด็ดเนี่ยดู
You go shopping with grandma when you go to the market?
ไอพ่อ อันสิถามเนี่ยอ๋อ
Yeah.
ลูกถามกับบอหันเดี๋ยวบัดเนี่ย
Where she go?
เอาไปอย่างใหญ่โตอีก
Don't drink all your uh, uh,
เอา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 
uh, beer tonight. You have to take them tomorrow. <laughs>
ฝน ใครเอาแก้วขาวไปไหนหน่วยนึง
เอาให้แม่ เด็ดบอก พกอะไร
Yeah. What, do you want me to shut up?
Yes. <laughs> แค่นี้ละพี่ดอกรับการไปใหญ่